只此今生就这样已足够。
ตอนที่เจ็ดสิบสี่ ญาติของเป่ยเหลียง เมืองชิงชางเล็กๆตอนนี้เรียกได้ว่าเรือนสมซ้อสว่างไสว ไม่เพียงสองพี่น้องสีเฟิ่งเหนียนและสีหลงเซี่ยงอยู่ในเมือง ได้ยินมาว่า ยังมีรองขุนพลบัญชาการที่ราชวงศ์หลีหยางไม่เคยแต่งตั้งมาก่อนเพิ่มขึ้นมาอีกคนด้วย กลางแสงสนธยายิ่งใกล้เวลาห้ามสัญจร ขบวนม้ายิ่งใหญ่เกรียงไกรขบวนหนึ่งเคลื่อนเข้าเมืองชิงชาง ทหารม้าจากค่ายเว่ยสุยคอยคุ้มกัน หากไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ที่เกี่ยวดองกับสกุลสี ย่อมไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ หากไม่ใช่ขบวนของสกุลลู่ก็เป็นขบวนของสกุลหวังแล้ว ไม่ผิดจากที่คาด หลิวเจินผู้ช่วยต้นแบบวิชาการแห่งหลิวโจวซึ่งรับผิดชอบต้อนรับขบวน เห็นรูปร่างสูงใหญ่ของหวังหลินฉวน ซึ่งมีท่าทีอ่อนล้าจากการเดินทาง เดิมทีหลิวเจินใจเต้นระส่ำ ถึงอย่างไร หวังหลินฉวนก็เคยเป็นทหารอาชาแบกธงของแม่ทัพใหญ่ เป็นสมุนคนสนิทเสียยิ่งกว่าสนิท บัดนี้ ยังเป็นพ่อตาของเป่ยเหลียงอ๋องคนใหม่ นับว่ามีอำนาจบารมีสองสมัย ผู้ช่วยต้นแบบวิชาการอย่างเขา ไหนเลยกล้าวางมาดต่อหน้าบุคคลเช่นนี้ ทว่า หวังหลินฉวนกลับเจรจาด้วยได้ง่าย แม้ไม่ได้จงใจเอ่ยวาจาสนิทสนม แต่สายตาที่มองผู้คนแฝงด้วยความจริงใจ ทำให้หลิวเจินรู้สึกสบายใจขึ้นหลายส่วน ก่อนหน้านี้ หลิวเจินได้ยินมาว่าเป่ยเหลียงมีมังกรข้ามแม่น้ำจากชิงโจวสองตัว สกุลลู่ซึ่งนำโดยลู่ตงเจียงผู้ยิ่งใหญ่ทางวิชาการนั้นยากปฏิบัติเอาใจ หวังหลินฉวนเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งชิงโจว ซึ่งเคยเป็นทหารเก่าของเป่ยเหลียงกลับเอาใจใส่ทุกคนอย่างทั่วถึง ไม่เคยมีเสียงเล่าหรือว่า คนในสกุลหวังอาศัยบารมีข่มเหงผู้คน บัดนี้ได้เห็นด้วยตาตนเอง หลิวเจินเชื่อแล้วเจ็ดแปดส่วน หลิวเจินนำหวังหลินฉวนมาถึงอุทยานเงียบสงัดในจวนราชันมังกรในอดีต ตลอดทางไม่มีการคุ้มกันแน่นหนา หวังหลินฉวนผู้มีสายตาแหลมคม นึกตำหนิหยางกวงโตใต้เท้าข้าหลวงตรวจการที่ไม่ระวัง แต่ไม่นานก็เข้าใจกระจ่าง บัดนี้ในใต้ลามียอดฝีมือกี่คนกล้ามาสำแดงฝีมือต่อหน้าเป่ยเหลียงอ่อง ทว่า หลังจากหวังหลินฉวนและหลิวเจินผ่านประตูลานสวนเข้ามาแล้ว พอเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าถึงกับสบตากัน ฟานอ๋องหนุ่มนั่งบนขั้นบันได ถลกแขนเสื้อขึ้นช่วยสระผมให้สีหลงเซี่ยงผู้เป็นน้องชาย ผู้บังคับการหนุ่มของอาชาเหล็กสามสิบหมื่นแห่งทัพหลงเซียงนั่งยองบนขั้นบันไดต่ำไปสองขั้นโก้งโค้งจ่อศีรษะอยู่ตรงอ่างน้ำ หลิวเจินไม่กล้ารั้งอยู่นานรีบกล่าวอำลา มือข้างหนึ่งของสีเฟื่องเหนียนจับปลอยผมที่มัดรวมไว้ของสีหลงเซียง อีกมือถูฟอกเส้นผมน้องชายด้วยสบู่ทำจากวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น หลังจากเห็นพ่อตาแล้ว ได้แต่ยกมือเป็นเชิงให้หวังหลินฉวนนั่งลงข้างตัว สีหลงเซียงเงยหน้าขึ้นมาฉีกยิ้มให้ นับว่าทักทายตามมารยาทพิธีแล้ว หวังหลินฉวนที่ตื่นตะลึงปนยินดีที่ได้รับการทักทาย ในเปยเหลียง ท่านอ๋องน้อยไม่ตีสนิทกับผู้ใดทั้งสิ้น ต่อให้อยู่ข้างกายสีเว่ยสงผู้เป็นพี่สาวก็ไม่ใครมีรอยยิ้มบนใบหน้า สีเฟิ่งเหนียนสระผมให้น้องชายไปพลางกล่าวไปพลาง การค้าใหญ่น้อยของหลิวโจมอบให้ท่านอาหวังจัดการข้าถึงวางใจ วาจาซุบซิบนินทาย่อมมีไม่น้อย บางว่าข้าใช้แต่ญาติตนเองโดยไม่สนใจคุณธรรม บางว่าข้าเห็นแก่เงิน สนใจเพียงถุงเงินของสกุลสีไม่สนใจกิจการใหญ่ของเปยเหลียง ไม่เช่นนั้นเหตุใดถึงใช้เพียงสกุลหวังแต่ปล่อยสกุลลู่ซึ่งมีคนเก่งมีความสามารถไว้แบบนั้น เหตุผลมากมายนั้นผู้คนมองไม่กระจ่าง แต่ท่านอาหวังรู้แน่แก่ใจ สกุลลู่นับตั้งแต่ลู่เฟยฉือซั่งจู้กัวถึงแก่กรรมไปแล้วลู่ตงเจียงก็สืบต่อแต่ยังดำรงสกุลลู่ไว้ไม่ได้เป็นการชั่วคราว ผู้ยิ่งใหญ่สกุลลู่ของพวกเรา หลังจากเข้าเปยเหลียงมาแล้ว ก็ขอตำแหน่งขุนนางให้ลูกหลานในตระกูลก่อน พอถูกลู่เฉิงเยี่ยนผู้เป็นธิดาปฏิเสธก็เริ่มแย่งชิงตำแหน่งผู้นำในแวดวงวิชาการของเปยเหลียง ไม่เคยอยู่ว่างแม้แต่วินาทีเดียว ข้าเองก็กล่าวอันใดไม่สะดวก ได้แต่ปล่อยให้เขาทำไป ขอเพียงไม่ล้ำเส้น อาหารค่ำของคืนส่งท้ายปีเก่าบนเขาชิงเหลียงย่อมมีที่นั่งของสกุลลู่ หวังหลินฉวนถอนหายใจไม่เอ่ยกล่าวอันใดมาก แม้ว่าสกุลสีและสกุลลู่เป็นตั๊กแตนบนเชือกเส้นเดียวกันรุ่งเรืองอัปยศร่วมกันกับสกุลหวังของเขา แต่ขุนนางซื่อสัตย์ยากตัดสินเรื่องในบ้าน สกุลลู่ไม่มองการไกล หวังหลินฉวนย่อมไม่อาจแจ้นไปต่อว่าลู่ตงเจียง ยิ่งกว่านั้น สกุลลู่ยังเพียบพร้อมด้วยบัณฑิตมีชื่อเสียง แต่ละคนเย่อหยิ่งโอหัง ไม่เคยเห็นพ่อค้าเหม็นกลิ่นเงินตาอย่างเขาอยู่ในสายตา สกุลลู่และสกุลหวัง ลุกนั่งเท่าเทียมพ่อธิดาของสองตระกูล สกุลหวังไม่รู้สึกอย่างไรแต่สกุลลู่ที่เป็นขุนนางมาหลายสมัยคิดว่าเป็นเรื่องน่าอาย สีเฟิ่งเหนียนช่วยบิดผมน้องชายให้แห้ง แหงนหน้ามองหวังหลินฉวนที่ยังกระสับกระส่ายไม่สบายใจจนถึงตอนนี้ ยิ้มถามว่า อย่างไรกันท่านอาหวังไม่รู้จักข้าแล้วหรือ หวังหลินฉวนหัวเราะเฟื่อนๆท่านอ๋อง ชูตรงแต่ไรมาไม่ประสาเรื่องราวในสังคม ตอนนี้เล่นไปยังสำนักศึกษา มีอย่างที่ไหนกัน ตอนท่านอ๋องตบตีดุด่านางอย่าได้มืออ่อนทีเดียว สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยหยอกว่า อย่างนั้นข้าทำไม่ลง ข้าไม่ทราบว่าผู้อื่นแต่งภรรยาแล้วปฏิบัติอย่างไร แต่สกุลสีไม่มีกฎเก็บสตรีไว้ในบ้าน ท่านอหวัง ท่านก็เคยเห็นท่านแม่ข้า สีเสียวกล้ากระทำกับนางแบบนั้นหรือ หวังหลินฉวนยิ้มกว้าง ท่านอ๋องเอ๋ยหน้าขันแล้ว ชายาอ๋องเป็นสตรีมหัศจรรย์พบเห็นได้ยาก ชูตงจะไปเทียบชายาอ๋องได้อย่างไร แม่ทัพใหญ่เห็นสำคัญชายาอ๋องอย่างมากนั่นเพราะชายาอ๋องคู่ควร สีเฟิ่งเหนียนยกแขนเสื้อขึ้นปาดเช็ดใบหน้าอย่างเปะปะ ถามว่า ท่านอาหวังช่วยเล่าเรื่องในอดีตของสีเซียวให้ฟังด้วย เขามักเล่าแต่วีรกรรมของตนเองตอนคุยกับข้าและน้องชาย ทุกครั้งที่ข้าถามเรื่องที่รบแพ้เขามักเลี่ยงไม่ยอมบอก หวังหลินฉวนพยักหน้าเหม่อลอยไปครู่หนึ่ง คาดว่ากำลังประวัติถึงเรื่องราวในอดีต เขานั่งลงบนขั้นบันได มองไปทางลานสวนว่างเปล่า เริ่มเล่าการศึกข่าวเลือดที่ทำให้ทัพสกุลสีล้มแล้วแทบลุกไม่ขึ้น คู่ต่อกรในตอนนั้น บัดนี้ไม่มีผู้ใดเอ่ยถึงประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการก็ไม่บันทึกไว้ ในบรรดานั้น มีสองแม่ทัพผู้นำเมืองหน้าด่านของราชวงศ์หลีหยางในอดีต ร่วมมือกันวางกับดักสีเสียว หวังหลินฉวนเล่าว่า เป็นการรบตะลุมบอลท่ามกลางสายฝนในตอกเล็ก ตอนนั้นสีเสียวเป็นเพียงนายกอง นำทหารม้าแหลมคมหกร้อยนายเข้าเมือง ผลคือต้องเผชิญหน้ากับทหารราบ สามพัน นาย สุดท้าย ผู้ที่หลบหนีออกจากเมืองได้มีแค่สี่สิบหกคนรวมทั้งสีเสียวด้วย ยังไม่นับกระไร สองแม่ทัพนั่นยังตัดหัวทหารสกุลสี อ้างว่าเป็นทัพกบฏ รายงานราชสำนักเพื่อขอความชอบ ราชสำนักยังอนุมัติอีก หนึ่งปีให้หลัง สีเซียวนำทัพส่วนตัวย่ำยีสองเมืองหน้าด่านนั่นจนราบ ตอนสีเซียวยากจนข้นแขนก็ไม่ต่างจากกองโจร ราชสำนักไม่จ่ายค่าแรงเบี้ยหวัดให้ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็มองทัพสีเซียวเป็นศัตรู ได้แต่ดักปล้นชิงกลางทางแต่พยายามไม่ทำร้ายคน หลังจากแย่งชิงสมบัติแล้วก็ลอบจดชื่อแซ่ไว้ หลังจากรุ่งเรืองราบรื่นแล้วพวกที่ถูกทหารของสกุลสีปล้นชิง ต่างได้รับการตอบแทนอย่างหนัก ในบรรดานั้น มีสกุลหลิวแห่งเฮ่อสุยจินที่แทบจะถูกจารึกว่าเป็นขุนนางคดในข้องอในกระดูก ตอนนั้น ถูกสีเสียวปล้นชิงสิ่งของไปเพียงสองร้อยกว่าตำลึงสำหรับสกุลหลิวแล้วไม่เจ็บไม่คัน ต่อมา หากไม่ใช่สีเซียวออกปากช่วยเหลือ สกุลหลิวคงถูกจารึกว่าเป็นขุนนางช่อฉนย่อมเป็นหายนะท่วมหัวแล้ว หวังหลินฉวนเล่าไปก็ตาแดง แต่ยิ้มกล่าวว่า จำได้ว่าตอนตัดสินใจโจมตีต้าชู คนมากมายในทัพมีความเห็นเรื่องการจัดทัพของราชสำนัก ต่างรู้สึกว่าแค่เรื่องจะโจมตีเยี่ยไปขุยยังปัดแข้งปัดขากันขนาดนี้ การศึกนี้ก็ไม่มีให้รบแล้ว ทัพสกลสีเราสู้ศึกเหนือใต้มาหลายปี ไม่มีเหตุผลจะเป็นแนวหน้ารนหาที่ตาย ตอนนั้น แม่ทัพอาวุโสที่ได้รับบรรดาศักดิ์โวกเวกโวยวายร้ายกาจที่สุด จิตใจผู้คนจิตใจของกองทัพระสำระสายโดยแท้ แม่ทัพใหญ่สนทนากับพวกนั้นครั้งหนึ่ง ตอนนั้นข้าเป็นทหารคุ้มกันแม่ทัพ คอยเฝ้าอยู่นอกกระโจม จำได้ชัดเจนว่าถกเถียงกันอย่างหนัก แม่ทัพพวกนั้นส่วนใหญ่กลับเมืองไทอันเหลืออยู่แค่ไม่กี่คน จากนั้นฉูลู่ซัน หยวนจัวจง เยียนเหวินหลวนและเว่ยเถี่ยซัน ต่างได้รับคำสั่งในยามคับขันให้เป็นแม่ทัพ ไม่เพียงแค่ราชสำนักไม่เห็นดีพวกเขา พวกเราเองก็ไม่มั่นใจ ดีที่แม่ทัพฉูและแม่ทัพหยวนรบชนะหลายครั้ง ชนะได้อย่างคาดไม่ถึง หลายปีมานี้ ใกล้ๆชิงโจว ข้าได้เห็นคนเก่าคนแก่ที่ถอนตัวจากทัพสกุลสี รวมถึงพวกที่บาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกจากกองทัพ พบว่าพวกที่เสียสละไม่มากแต่ได้รับผลประโยชน์ดี กลับไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ มักนินทาว่าร้ายเป่ยเหลียง ส่วนทหารเก่าที่เสียสละอย่างมากแต่ไร้ชื่อเสียง กลับไม่หวังการตอบแทน หลายปีมานี้ เอาแต่พูดเรื่องดีของแม่ทัพใหญ่ในตอนนั้น คนต่ำต้อยวาจาไร้น้ำหนัก ไม่มีผู้ใดยินดีฟังพวกเขาพร่ำบน สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า สถานการณ์เป่ยเหลียงในตอนนี้ก็พอๆกัน อันที่จริงเหตุผลก็ไม่สลับซับซ้อน หลายคนแท้จริงแล้วเป็นพ่อค้า ทำสิ่งใดล้วนคำนึงถึงผลกำไรของตนเอง ไม่ว่าจะคบค้าสหาย เป็นขุนนาง ให้บุตรหลานสมรสเพื่อเกี่ยวดองกันหรือคอยผสมโรง ในใจล้วนมีสมุดบัญชีบันทึกไว้อย่างกระจ่างชัดแจ้ง แต่คนประเภทนี้ถึงอย่างไรก็เป็นส่วนน้อย เพราะว่าไม่เคยเสียสละ ดังนั้นจึงไม่สนใจก็ได้ หวังหลินฉวนเอ่ยอย่างปลดปลง ท่านอ๋องคิดแบบนี้ได้ ข้าก็วางใจแล้ว สีเฟิ่งเหนียนสระผมให้น้องชายแล้วเสร็จ จากนั้นช่วยมัดผม ก่อนลุกขึ้นเทน้ำในอ่างทิ้ง หวังหลินฉวนยังมีกิจธุระต้องจัดการอีกมาก จึงไม่รั้งอยู่นาน สีเฟิ่งเหนียนมองเงาหลังของหวังหลินฉวน คิดในใจว่าคงต้องเลือกวันฤกษ์งามยามดีสมรสชายาอ๋องแล้ว ขืนถ่วงเวลาออกไป สกุลลู่และสกุลหวังที่ต่างคนต่างอยู่อาจทะเลาะเบาะแว้งกัน ถึงตอนนั้นลูกเขยอย่างเขาย่อมวางตัวไม่ถูก ตระกูลของหวังหลินฉวนใจกว้างมีเมตตา ไม่ได้หมายความว่าสกุลหวังทุกคนจะซื่อสัตย์เรียบง่าย ส่วนสกุลลู่ แม้ดูแล้วสร้างเรื่องน่าขันไว้มากบนเขาชิงเหลียง แต่ต่อไปเป่ยเหลียงต้องพึ่งสกุลลู่ไปคบค้าสมาคมกับบัณฑิตในเป่ยเหลียง สีเฟิ่งเหนียนถืออ่างน้ำยืนอยู่บนขั้นบันได ยิ้มหยันตนเอง พลางเอ่ยว่า ล้วนเป็นพ่อค้าคิดเล็กคิดน้อย สีหลงเซี่ยงยืนข้างพี่ชาย เหนือริมฝีปากเริ่มมีตอหนวด แม้รูปร่างผอมแห้ง แต่ก็ตัวสูงขึ้นมาก สีเฟิ่งเหนียน คิดเอ่ยวาจาที่เก็บงำไว้ในใจมาหลายปี เหยี่ยวชิงไปพลันถลาร่อนลงจากฟ้า มาพร้อมจดหมายลับรายงานสองข่าว ผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิมแห่งนั้นให้เกือบร้อยคน เข้าเขตหลิงโจวแล้ว และมือกระบี่ขี่อาชานับร้อยของสุสานกระบี่สกุลอู่ ปรากฏตัวในยุทธภพ มุ่งตรงสู่เปยเหลียง